ตัวนะ แล้วเอาแบบแก่ๆเลยนะ ขอแก่ๆเลยนะจ๊ะที่รัก ที่รักเสร็จหรือยังครับนี่ผมรอนานแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว แกส่งฐานะแล้วคราวนี้ เดี๋ยวผมจะโทรหาพวกนั้น ได้เวลาแก้แค้นแล้ว สวัสดีครับพี่เนทพรุ่งนี้พี่ๆพอจะมีเวลาว่างไปทานข้าวกับผมสักมื้อไหมครับ ได้ครับ สวัสดีครับพี่เนท มาแล้วเหรอจูดี้ ให้ผู้ใหญ่รอนานมันไม่ดีนะ
พูดเรื่องอะไรของแก หัดมีความเคารพในความแก่ของเมียฉันด้วย
แกต่างหากอะดูเมียฉันก่อน ว่าระหว่างเมียของแกกับเมียของฉันอะใครแก่กว่ากัน
ไม่จริงหรอก มันโกหก
แกน้อยกว่าก็ทำเป็นรับไม่ได้ ตอนนี้แฟนแกก็เป็นแค่ลูกกระจอกของแฟนฉัน
เห็นไหมมันโกหก
แค่นี้ต้องโกหกกันด้วยเหรอวะ แค่หาเมียแก่ยังไม่มีปัญญาหา <laughs> กระจอก
แกก็ไม่ต่างกันหรอกจูดี้ ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
แผนนี้ดีจริงๆ พวกนั้นเชื่อซะสนิทเลย
แน่นอนจ้า ระดับแม่ไม่มีพลาด มาจ่ายเงินมา แม่จะรีบไปธุระต่อ
นี่จ้ะ
ที่แกจ้างแม่ตุ๊กตามาหลอกพวกฉันเนี่ย ฉันจับได้หมดแล้ว
ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมรู้เท่าไม่ถึงการอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจนะหรอ แต่แกวางแผนมาดีสักขนาดนี้เนี่ยนะ
ก็ผมไม่อยากเป็นลูกกระจอกเพื่อนพี่นี่
ก็เลยมาหลอกพวกฉันงั้นเหรอ
โอ๊ยเลิกไร้สาระกันได้แล้ว เสียเวลาทำมาหากินของฉัน ถ้าพวกแกนะ พอใจในสิ่งที่แกมี ไม่ทับถมกันแบบเนี้ย มันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้ เข้าใจกันแล้วเนาะ จูเด้ เอาเงินมา แม่จะไปธุระ เสียเวลา เล็ก
เดี๋ยวไปสิ